เรื่องโง่ๆในโรงเรียน และใครกินข้าวอยู่ อย่าดูคลิปนี้ ใครส่วนใครอยากดู ก็อย่าดูตอนท้ายสุดแล้วกัน
เฮ้ยไปสอนนักเรียนดีกว่า
ขมุย
เอาไปเรียนวิธีขโมยมาจากฟันอ่อนละ
ครูแต่ตอนนี้หวานเป็นลม
ขมมันยาเลย
ไม่หวานเป็นลม
ก็ขมมันยาไง
หวานเป็นลม
ขมมันยา
ตอนนี้หวานเป็นลมอยู่หน้าโรงเรียนครู
ฮะจริงเหรอ
ใช่แล้วครูไปหน้าโรงเรียนเร็ว
โอเค สู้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 
ขมุย
ตัดมาที่หน้าโรงเรียน
สู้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 
ขมุย มีขยับไม่ให้เหยียบหัวซะด้วย
ก่อนอื่นเรียกหมอมาก่อนเลย
ขอให้ตายเถอะจะได้ไม่ต้องคืนไปสิบบาท
พูดว่าไงนะ
เฮ้ยเป็นไปได้ไง
อยากโดนไหม
ก็เข้ามาดี
ได้ท้าแบบนี้ใช่ไหม
ต้าจะทำอะไร จะต่อยกันตรงนี้เลยเหรอ
อ่า แน่จริงก็เข้ามาดิสิ
ได้
อ่ะเฮือ อ่ะเฮือ
ตำรวจใช่ไหมครับตอนนี้มันกำลังทำร้าย ครูประจำชั้นอยู่เพื่อนผมอะแล้วคือตอนนี้ช่วยมาจับหน่อยได้ไหม มันฆ่าครูประจำชั้นไปแล้ว แล้วตอนเนี้ยผมต่อยกับมันจนมันเออ เออ ไม่พูดแล้วกันแต่เออ เข้า มาจับมันก่อนได้ไหม
ได้เลยครับมา ไม่อยากติดคุกก็ต้องติดอะยังไงก็ต้องติดไม่
เอาวางสายซะแล้วโอ้ช่างเถอะเห็นเมื่อกี้บอกว่าไม่ก็คงจะเออ เออโดนจับไปแล้วมั้งโอ้โดนจับไปจริงวะหมอช่วยไปรับครูประจำชั้นผมหน่อยอยู่ที่โรงเรียน
หมอมาแล้วเอ๊ะใครจับหัวกา
จะบอกนะว่าแหกคุกมาเนี่ย
ก็ใช่แน่
แกยังกลับเข้าไปในคุกอีก
ใครจะบ้ากลับเข้าไปในคุกล่ะในคุกมันมีขี้สองจานให้กินน่ะ
โอ้โหคุกโคตรแท้แต่ยังไงแกก็ต้องกลับไปสู่เลย
งั้นสู้กัน
ฮ่าฮ่าแน่จริงก็มาดิสิ
ได้เด็กนี่มันแข็งแกร่งกว่าเด็กธรรมดา
ฮ่าฮ่าเพราะว่าอยู่ปหนึ่งชั้นชั้นมาสี่สิบปีแล้วยังไง
นี่ผู้ใหญ่เหรอตัวเล็กโคตรเลย อ่า
กล่าวว่าตัวเล็กนักใช่ไหม
ดีมันแข็งแกร่งมาก อ่า
คามุย
ตัดมาที่บ้านของขาวดำด้าน
นี่แหละมันบุกมาตอนที่ไม่มีตำรวจ
เหรองั้นก็จับมันเข้าเออตู้เซฟเลย เนอะอีกแล้วเหรอ
แกต้องไปกินที่สองจานในนั้นนะ
ใช่แล้วล่ะทำผิดก็ต้องโดนแบบนี้
โดนมันก็แรงเกินไปนะ
มันก็จริงแหละแต่ว่าเออโดนสั่งมา
โอเคงั้นจับมันโยนเข้าตู้เซฟเลย
และหลังจากนั้น ฟ้าอ่อนและหวานก็กินขี้ในคุกตลอดชีวิต และหลังจากนั้นขาวดำด้านก็กลับมาถึงบ้าน แล้วเห็นว่าขี้เต็มบ้านเลย เพราะตำรวจเอามาตุนไว้เต็มบ้านเลย แถมไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของบ้านด้วย แถมไอ้ที่มีคนโดนจับอยู่ก็ไม่ได้ขอ แถมไอ้ที่โดนจับเนี่ย ก็แทนที่จะถูกโทษประหาร ตอนที่ไปทำผิดก็คือฟ้าอ่อนตอนที่ทำผิดก็ และหลังจากนั้นฟ้าอ่อนก็ไม่ได้โดนประหาร แต่ต้องกินขี้มือละสิบจาน นั่นไงบอกแล้วว่าอยู่ตอนกินข้าว